สวัสดีครับ ผมหมอเมลนะครับ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
สวัสดีครับผมหมอเมฆนะครับผมจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับผม
วิวราคา100 ล้านขนาดนี้เนี่ย ห้องเรียนหรือว่าในโรงพยาบาลนี่เห็นได้ไหม
อ๋อถ้าในห้องเรียนเนี่ยตึกมันจะค่อนข้างอยู่ข้างในก็เลยจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าจริงๆแล้ววิวแม่น้ำเนี่ยที่หอพักแพทย์ชายศิริราชมองเห็นแบบเห็นชัดเลยเห็นแบบแม่น้ำแล้วก็เห็นตึกสะพานพระราม8สวยงามเลยใช่
อ๋อ นี่คือหอพักหรือรีสอร์ทครับ บอกผมหน่อย
ใช่ยิ่งอยู่ชั้น15ด้วยเนี่ยชั้นบนสุดเลยเนี่ย
โอ้โหดีมาก โอ้จริงปะเนี่ย
ชัดเลย
ของฝั่งรามาก็เป็นคนละแบบนะ ฝั่งรามาก็จะไม่ได้มีวิวไม่ได้มีธรรมชาติอย่างนี้เท่าไหร่ ก็จะเป็นแบบ ในบรรยากาศในเมืองมากกว่า มีของกินมีอะไรเยอะ เป็นไงบ้างช่วงเรียน
ก็คือไม่รู้รามาเป็นยังไงแต่คิดว่าหมอน่าจะเรียนหนักหมดแต่ว่าคิดว่าศิริราชที่เจอเนี่ยก็ค่อนข้างจริงๆตึงเครียดนะเพราะว่าแบบว่าเนื้อหามันหนักแล้วก็มีวิชาเยอะมากครับแล้วก็แบบวิชาอะไรที่แบบ
อืม
ที่เรียนตอนมปลายเนี่ยพอมาอยู่ที่คณะแพทย์แล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวด้วยความที่เนื้อหามันเยอะเนี่ยเราต้องใช้ความอดทนในการเรียนสูงมากเดี๋ยวเราพูดคร่าวๆนะแบบมีวิชาแบบ biochem biochemistry มี anatomy gross anatomy
อ่าก็คือกายวิภาคเนาะเรียนเกี่ยวกับร่างกายส่วนต่างๆของร่างกาย
กายวิภาค อ่า อ่า เดี๋ยวน้องๆแบบว่าเอ้ยกลัวผีอะไรเงี้ยมันเรียน gross ได้ไหมอะแบบผ่าอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ยเออมัน
อ๋อเออเออนี่ก็น่าสนใจนะเอาจริงๆผมก็
ก็กลัวนะอ่ะ
กลัวเหมือนกันนะ เออก็กลัวเหมือนกันนะไม่เคยเจอเองแต่กลัวผีไหมก็กลัวเหมือนกันนะแต่ว่าตอนไปเรียนกับอาจารย์ใหญ่ตอนแรกก็คิดว่าจะกลัวนะแต่พอเรียนไปจริงๆก็ไม่ได้กลัวนะเหมือนเรามองมันเป็น
อ่าอ่าอ่า กลัวอืม อืม อ่าจริง
มองเป็นเนื้อหามองเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้อะไรอย่างงี้มากกว่าก็ไม่ได้กลัวแล้วตอนไม้เอกเป็นไงไม้เอกกลัวไหมครับตอนนั้น
อ่า จริงๆ ก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วอะคือเป็นคนกลัวผีมากถ้าอยู่คนเดียว
อืม
แต่ว่าคือเข้าไปในห้องนั้นอะมันโต๊ะหนึ่งอะมันจะมีอย่างน้อยเนี่ย3 ถึง 4คน
อ่ามีเพื่อนอยู่
ก็เรียนกับอาจารย์ใหญ่ เรียนกับอาจารย์ท่านหนึ่งมีเพื่อนอยู่มีอาจารย์อยู่มันก็เลยแบบไม่กลัว
ศิริราชสอบบ่อยบ่อยแค่ไหนเป็นยังไงบ้างอยากรู้
อืม ของศิริราชจะเรียนเป็น rotate ใหญ่ๆเลยแบ่งเป็นวิชาวิชาไปก็คือเรียน
อืม
หลายหลายสัปดาห์ค่อนข้างหลายสัปดาห์แล้วก็สอบทีเดียวใช่ก็คือ
อืม อ๋อ
มันก็จะชิลช่วงแบบช่วงเรียนก็จะมีก็ชิลๆบ้างเพราะว่ามันมีเวลาว่างเยอะแต่ว่าคือเวลาลงตอนสอบเนี่ยก็เหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อ๋อ
เยอะจริงๆแล้วสไลด์เรียนเนี่ยเยอะกว่าตอนมปลายเยอะมากใช่แต่ว่า
อืม
ความสนุกมันก็มีอยู่เพราะว่าเราได้ผ่าอาจารย์ใหญ่ด้วยตัวเองใช่อาจารย์แทบไม่ช่วยผ่าเลยเขาจะมาดูเฉพาะอะไรที่มันยากๆหน่อย
อ่าฮะ อืมก็คือเขาอยากให้เราแบบได้ทำเองจะได้เรียนรู้เต็มที่
ใช่ เช่นแบบว่าอะไรที่หายากเส้นประสาทที่มันเล็กๆที่มันขาดง่ายๆเส้นเลือดใหญ่ๆที่มันขาดง่ายอาจารย์ดีตรงที่ว่าเขาจะมา supervise มาแบบคอยดูแลใกล้ชิดมากใช่แล้วก็
อืม
คอยบอกเลยว่าเนี่ยอันนี้มันเรียกว่าอะไรทำให้แบบว่าเราเรียนแล้วก่อนผ่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีการแบบ
อืม
brief ในการแบบดูว่าเนี่ยเราต้องเรียน anatomy วันนี้เราดูอะไรบ้างจะได้แบบไม่ผ่า
อื ม
อะไรที่มันเกินไปกว่านั้นใช่อืม
โอเคสรุปก็คือศิริราชเองก็สอบไม่บ่อยมากแต่ว่า
ค่อนข้างเป็น rotate ใหญ่ๆแล้วสอบทีเดียว
ใหญ่ๆแต่ว่าทีเดียวก็จะหลายตัวใช่ไหมตรงข้ามกับรามาเลยนะก็อาจจะไม่ตรงข้ามแต่ว่าคนละแบบละกัน
ใช่ใช่ใช่อืม อืมอืม
คือรามาเนี่ยคนละแบบเลยรามาคือสอบ 2 อาทิตย์ครั้งคือค่อนข้างบ่อยนะ2 อาทิตย์ครั้งบางครั้งก็1อาทิตย์ครั้งก็มีแต่ก็น้อยแต่ส่วนใหญ่2อาทิตย์ครั้งถึง3อาทิตย์ครั้ง
อืมค่อนข้างบ่อยค่อนข้างบ่อย อืม
ก็คือการสอบจะถี่กว่าแต่ว่าเนื้อหามันก็จะน้อยกว่าในการสอบแต่ละครั้ง
อืม
ใช่ไหมซึ่งเวลาใกล้สอบก็จะไม่ได้หนักมากแต่แค่คุณก็ต้องอ่านหนังสือตลอดใช่อ่ะน้องอ่านหนังสือตลอดเพราะว่ามันแป๊บเดียวก็สอบแล้วก็ต้องมีความสม่ำเสมอแล้วแลบกิ้งล่ะ
<chuckles> ตลอดเวลา อืมใช่
เป็นไงบ้างไหนแชร์ให้น้องๆฟังหน่อยแลบกิ้งน้องๆน่าจะอยากรู้นะแลบกิ้ง
อ่า แลบกิ้ง อ๋อแลบกิ้งเนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นจริงๆครับ
ใช่คือแลบกิ้งเนี่ยมปลายไม่มีนะมปลายไม่มีแน่นอนพวกพี่ก็มาเจอกันตอน
ใช่ ปีสอง
ขึ้นมาเรียนนี่แหละ
อืม
ใช่ก็โหครั้งแรกอะครั้งแรกเป็นไงเมฆเล่าให้ฟังหน่อย
ครั้งแรกนี่ตื่นเต้นและก็ลนมากๆ คือตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเราผ่านการสอบมาเนี่ยอย่างเยอะเลย กว่าจะผ่านเข้ามาเรียนหมอเนี่ยผ่านเรียนนู่นนี่นั่นใช่ไหมทีมพิเศษอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอแลบกิ้งเนี่ยของศิริราชเนี่ยมันจะมีก่อนที่มันจะหมดเวลาข้อแล้วมา2 นาทีเขาก็จะให้เรานั่งดูอาจารย์ใหญ่ว่าเนี่ยมันคือเรียกว่าอะไรเส้นประสาทเนี่ยเรียกว่าอะไรแล้วเราก็ต้องแบบนึกปุ๊บต้องเขียนลงไปเลยเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันพอเวลาใกล้หมดเนี่ย
อืมอืม ใช่
เขาก็จะมีเสียงติ้งติ้งติ้งเหมือนแบบว่าอ่ะใกล้หมดเวลาแล้ว และไอ้ที่ตื่นเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของการสอบแลบกิ้งเนี่ยก็คือมันจะมีเสียงเก่งยาวๆกรี๊งอย่างเงี้ย โอ้โหตอนที่ได้ยินเนี่ย ถ้าแบบเขียนไม่เสร็จหรือว่าแบบกังวลหรือว่า
ใช่
ตอบคิดว่าตอบผิดเนี่ยก็คือแบบข้อมันจะทำให้ลนต่อไปข้อต่อต่อไปมันก็ต้องมีเทคนิคแบบเออเราก็อย่าไปกังวลข้อที่แล้วเราเอาที่ได้แล้วก็ทำต่อต่อไปที่ให้ดีที่สุดเหมือนอยู่กับปัจจุบันอันนี้แหละเป็นหลักที่แบบ
อื ม อืมอืมอืม
มาอยู่หมอเนี่ยมันต้องปรับตัวเยอะมากขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันนะของรามาก็เหมือนกันแลบกิ้งก็คือคล้ายๆกันก็คือ แลบกิ้งมันเป็นความตื่นเต้นแล้วก็ลนมากเพราะว่าเราต้อง
<chuckles> เร้าใจ
คือถ้าเป็นข้อสอบเหมือนตอนมปลายนะน้องๆมันจะเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งใช่ไหมน้องก็ทำตามเวลาในนั้นใช่ป่ะน้องก็ทำไม่ได้น้องก็ข้ามไปก่อนกลับมาทวนกลับมาดูได้แต่เนี้ย
อืม อืม ใช่ อืม
มันคือในหนึ่งข้อนั้นใน30 วินาทีน้องก็คือตอบได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเสียงกิ่งนั้นคือแบบกระชากวิญญาณมากอะน้องคือถ้าเกิด
สอบเสร็จ ใช่ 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 คือมัน ใช่
น้องยังไม่ได้เขียนอะไรเลยน้องคิดไม่ออกแต่แบบ
ต้องตัดใจต้องตัดใจแล้วแหละ
กิ่งมาแล้วเนี่ย ก็คือศูนย์แน่ๆนั่นคือน้องก็ต้องไปเลยแล้วก็ไปต่อลุยต่อเลย
ต้องตัดใจใช่เพราะว่า แลบกิ้งเนี่ยพอมันเก่งแล้วเนี่ยมันแทบจะแบบเป็น deadline เราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้เพราะว่าเราจะจำโจทย์ข้อนั้นๆไม่ได้แล้วเพราะเราจะจำ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ใหญ่ไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวโต๊ะที่ผ่านๆมาเนี่ยมันคือเส้นอะไรเพราะมันเยอะไปหมด
ตรงนั้นเป็นยังไง แล้วจัดการกับความเครียดยังไงบ้างครับ
สิ่งที่เยียวยาจิตใจได้เสมอเลยครับก็คือ
แกงกะหรี่
อาหารอาหารครับผมที่วังหลังเนี่ยมีเด็ดๆหลายร้านมาก
ครับ
ปกติเราชอบกินอะไรกันนะ
แกงกะหรี่
แกงกะหรี่ใช่เวลาเจอกันก็เจอหน้ากันก็กินแกงกะหรี่ตลอด <chuckles>
ใช่เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไป
ร้านแกงกะหรี่ครับผม
ร้านแกงกะหรี่กันครับผม
เจอทีไรนี่ก็กินแต่แกงกะหรี่เลยใช่ไหม
ใช่
พอเราเครียดๆก็ทำอะไรไปหาแกงกะหรี่กิน
แล้วก็มาแล้วด้วยตอนนี้
อืมโอ้โห น่ากินนะ
อ๋อ
อ๋อมีคือมันจะมีแค่แบบเป็นมูเก้หรือแบบคาบสังคมที่เรียนด้วยกันมีพยาบาล
วิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
วิทยาศาสตร์หรือว่า เภสัชด้วยปะ
เภสัชด้วย
แล้วก็มีแบบคณะที่แบบกาญจนบุรีวิศวะกาญจนบุรีให้มีเพื่อนต่างสาขาเยอะๆอะไรเงี้ย
ให้ มีเพื่อนต่างสาขามีปฏิสัมพันธ์กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีงานกลุ่มให้ทำ
ใช่ อ่าเป็นงานสังคม
ซึ่ง ใช่ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามให้ พวกนักศึกษาแพทย์นี่แหละพวกหมอนี่แหละเป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ซึ่ง
เป็นหัวหน้ากลุ่ม เขาจะคาดหวังให้นักศึกษาแพทย์เป็นหัวหน้ากลุ่มนะ
ใช่ <laughs> ซึ่งทำได้ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็ทำ
ใช่ ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
หน้าที่ไปใช่ หลังจากเรากินแกงกะหรี่แล้วนะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปบ้าง
ที่ไหนครับ
ผมจะพาคุณไปดูของเด็ดย่านรามาธิบดีของผมเป็นของที่คุณชอบด้วยอ่ะ
อืม รู้ไหมว่าผมชอบอะไร
คุณชอบกินของหวานไงคุณชอบกินของหวาน
<laughs> ของหวาน
เดี๋ยวผมพาไปไม่ต้องห่วงตอนนี้เราลุยกันก่อน
ได้เลย ได้เลย
หิวละโอเค